ท่องเที่ยวตามรอยความเชื่อเรื่องพญานาคกว่า 30 สถานที่บนเส้นทางนาคีรูท จังหวัดอุดรธานี บึงกาฬ และหนองคาย เกาะลอยน้ำคำชะโนด ประตูสู่เมืองบาดาล ที่เชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งพญานาค ขอพรโชคลาภจากพญานาคราชผู้มีฤทธิเดช พญานาคปู่ศรีสุทโธ และย่าศรีปทุมมา ชมความงดงามของอุโบสถรูปดอกบัวที่สร้างอยู่กลางน้ำ ณ วัดสันติวนาราม ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ท่องเที่ยวไปในแหล่งมรดกโลกบ้านเชียง เรียนรู้ความเป็นมาของอารยธรรมกว่า 5,000 ปี ที่บ้านเชียง อุดรธานี ท่องเที่ยวขอพรจากพญานาคทั้ง 4 ตระกูล ตระกูลสีทอง สีเขียว สีดำ และสีรุ้ง ที่วัดสะมณี จังหวัดอุดรธานี สระน้ำขอมศิลาแลงโบราณ ณ วัดป่าดงหนองตาล ประตูสู่ดินแดนลับแล กราบสักการะพระพุทธเกศแก้วสัตนาคา มหามุนีศรีเวียงตาล วัดโพธิสมภรณ์ พระอารามหลวงกลางเมืองอุดรธานี สัมผัสความงดงามของพระบรมธาตุธรรมเจดีย์และสักการะพระบรมสารีริกธาตุ วัดมัชฌิมวาส วัดเก่าแก่ที่ประดิษฐานของพระหลวงพ่อนาคปก พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุดรธานี ศาลหลักเมือง เขตศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใจกลางเมืองอุดรธานี มี 3 จุดสักการะ พระพุทธโพธิ์ทอง ศาลหลักเมืองที่ตั้งของเสาหลักเมือง และท้าวเวสสุวรรณโน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดอุดรธานี ขอพรจากองค์ท้าวเทพพญามุจลินนคราช ชมภาพเขียนสีโบราณที่กลุ่มหินภายในวัดภูตะเภาทอง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เที่ยวชมสินค้าประจำจังหวัดอุดรธานี ที่ตลาดผ้านาข่า ศูนย์รวมผ้าจากทั่วจังหวัดอุดรธานี ท่องเที่ยวไปกับตำนานอุสาบารส ที่แหล่งมรดกโลกทางภูมิทัศน์วัฒนธรรม ประจักษ์พยานแห่งวัฒนธรรมสีมาสมัยทวารวดี อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท กราบขอพรหลวงพ่อนาค วัดโพชัยศรี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกา ดินแดนที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ความศรัทธาที่มีต่อพญานาค น้ำตกตาดวิมานทิพย์ น้ำตกที่สวยงามเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดบึงกาฬ นั่งเรือเข้าสู่เกาะดอนโพ ขอพรที่ศาลปู่อือลือนคราชที่อยู่กลางบึงโขงหลง วัดอาหงศิลาวาส เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ตรงจุดที่เชื่อว่าเป็นสะดือของแม่น้ำโขง โบราณสถานวัดจอมทองธรรมคุณ สิม หรืออุโบสถโบราณ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปูนปั้น แบบศิลปะพื้นบ้านที่มีมาแต่เดิม และยังมีพระพุทธรูปทองสำริดและพระพุทธรูปทองเหลืองที่เป็นปูชนียวัตถุ สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบึงกาฬ หลวงพ่อพระใหญ่ วัดโพธาราม เดิมเป็นพระพุทธรูปทองสำริดที่มีความงดงาม ต่อมามีการพอกปูนไว้ สันนิษฐานว่าเป็นการอำพรางจากเหตุการณ์สงครามในอดีต หินสามวาฬ ภูสิงห์ จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดของจังหวัดบึงกาฬ วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีบรรยากาศสวยงามมาก ไฮไลท์ของภูทอกคือ ทางเดินไม้ที่ยื่นออกจากหน้าผา เป็นการขัดไม้ไว้กับซอกหิน สามารถเดินได้รอบภูเขาเลย พิพิธภัณฑ์เจดีย์มรรคแปด เป็นเจดีย์ที่ออกแบบเป็นรูปทรงหินงอกหินย้อย สร้างอยู่กลางสระน้ำในวัดเจติยาคีรีวิหาร พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต จังหวัดบึงกาฬ สตรีทอาร์ตพญานาคกว่า100แห่งในอำเภอโซ่พิสัย ดำเนินงานในแนวความคิด local สู่เลอค่า ของคุณสุทธิพงษ์สุริยะ ที่อยากให้อำเภอโซ่พิสัย พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบยั่งยืน หลวงพ่อพระใส วัดโพชัย พระอารามหลวง พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันได้สร้างหลวงพ่อพระใสองค์ใหม่ขึ้น เพื่ออัญเชิญลงมาสรงน้ำในเทศกาลสงกรานต์แทนองค์เดิม พระธาตุล่าหนอง สร้างขึ้นใหม่แทนพระธาตุที่ถูกกระแสน้ำจากแม่น้ำโขงกัดเซาะจนถล่มไปในพุทธศักราช 2390 มีเรือบริการสำหรับผู้ที่ต้องการไปสักการะพระธาตุเดิมที่กลางแม่น้ำโขง จากแนวคิดทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้ของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์จึงเกิดเป็นอุทยานเทวาลัยศาลาแก้วกู่ ที่ตั้งของรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่กว่า 200 ชิ้น โบราณสถานวัดพระธาตุบังพวน เป็นสัตตมหาสถานแห่งเดียวในโลกที่มีครบถ้วนทั้ง 7 แห่ง สัตตมหาสถานคือการจำลองสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ตามคติพุทธศาสนา วัดเทพพลประดิษฐาราม เป็นวัดที่สร้างขึ้นราวพุทธศักราช 2460 ในสมัยพระเจ้าอนุรุทธราชกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ปกครองนครเวียงจันทร์ สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดหนองคาย พระพุทธรูปที่มีการขนานนามว่า พระพุทธรูปที่สร้างโดยเทวดา หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ วัดศรีชมพูองค์ตื้อ กราบสักการะอัฐิหลวงปู่เทศ เทศรังสี ที่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ชมวิวที่สวยงามบนสกายวอล์กวัดผาตากเสื้อ เที่ยวชมรูปปั้นพญานาคที่สวยงามอันดับต้นๆของจังหวัดหนองคาย ถ้ำดินเพียง ประตูสู่เมืองบาดาล อยู่ภายในวัดถ้ำศรีมงคล อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ร้านอาหารเชฟชุมชนบ้านเดื่อ ลิ้มลองเมนูที่มีมะเดื่อเป็นส่วนประกอบ และปลาที่เลี้ยงในแม่น้ำโขง ทำโดยเชฟในชุมชนบ้านเดื่อ จังหวัดหนองคาย เข้าชมเมืองบาดาลจำลองที่วัดไทย อำเภอโพนพิสัย ที่นี่จะเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคที่ได้รับความนิยมสูงสุดในทุกๆปี